เรียบหรูตึงสายตาหรูหราแบบนุ่มนวลสะท้อนรสนิยมแบบมีคลาส กระเป๋าทรงโฮโบโค้งมนที่ให้ความอ่อนโยนอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกการเย็บพิถีพิถันตอบโจทย์ผู้หญิงที่รักแฟชั่นอย่างแท้จริง ช่วยเสริมลุคให้ดูดีแบบมีคลาส เป็นมากกว่ากระเป๋า แต่คือความมั่นใจที่เราพกติดตัวได้ทุกวัน ความประณีตที่ทุกคนต้องหลงรัก ตั้งแต่แรกเห็นกับโซลาสีช่องการเก็บของ สิบสอง ช่องตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตประจำวัน วัสดุพรีเมียม deluxe ไนลอนเบา รู้แค่ในกลุ่มโปรลับ ส่วนลดดีดีลเด็ดเข้ากลุ่มนี้ได้เลย สิบสอง ช่องการจัดเก็บวัสดุพรีเมียมทุกจุดจริงๆค่ะ รุ่นนี้เป็นดีไซน์ magnet เปิดด้านหน้าค่ะ มีซิปมาให้ยาว หนึ่ง ซิปค่ะ ช่องด้านหน้าเป็นช่อง cosmetic สามารถใส่ลิปสติกได้สี่แท่ง ตลับแป้ง blush on มีซิปหลัก หนึ่ง จุดเปิดมาด้านในมีช่องการจัดเก็บแบ่งให้ layer ด้านในจะเป็นช่องซิปซ่อน ช่องอเนกประสงค์ สอง จุดค่ะ สามารถใส่สมุดโน้ตหรือทิชชู่ได้ ถัดมาฝั่งนี้เป็นช่องอเนกประสงค์ สอง ช่องนะคะ ใส่ power bank หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ได้เลย ช่องตรงกลางมีพื้นที่โล่งพอที่จะใส่กระปุกวิตามินหรือกล่องแว่นได้ค่ะ ด้านหลังสุดจะเป็นช่องซิปค่ะ รุ่นนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นนะคะ ดีไซน์สายคล้องแขนไม่ซ้ำใครแน่นอน สาย crossbody ปรับสั้นสุด สามสิบสี่จุดหก นิ้ว ปรับยาวสุด ห้าสิบเอ็ด นิ้ว ขนาดกระเป๋าความกว้าง สิบจุดห้า นิ้ว และลึก สี่จุดสองห้า นิ้ว สูง เจ็ดจุดห้า นิ้ว น้ำหนักเบา สามร้อยหกสิบห้ากรัมเท่านั้นค่ะ รุ่นนี้มี ห้า สีค่ะ สีนี้เป็นมอคค่ามูสค่ะ สีน้ำตาลส้มอมเบจให้ความละมุนนุ่มนวล Dark Grey สีเทาเข้ม เรียบโก้ดูดีแบบมั่นใจ Classic Black สีดำสนิท match ง่ายใช้ได้ทุกวัน Smoke Grey เทาอ่อนอมชมพู ลุคสุด cool ดูทันสมัย และสีสุดท้าย Sea Brown สีน้ำตาลอมดำ อบอุ่นนุ่มนวลดูแพง ราคาใบนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท และนี่คือรุ่นสุดท้ายของโซลาแล้วค่ะ ใครสนใจนะคะ เลือกสีและกดสั่งซื้อได้เลย